โอเคครับก็กราบสวัสดีกันด้วยนะครับผม วันนี้ผมก็จะมาอัปเดต Free Fire เนาะว่ามีอะไรอัปเดตมาใหม่ด้วยนะครับ <coughs> อันดับแรกนะครับ ตรงนี้ ก็มีให้รับฟรีนะครับ เป็นท่าเต้นตอนนี้มันบั๊กอยู่เนาะเป็นท่าเต้น สวัสดีนะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็ไม่ได้อัปเดตใหม่นะ เคยรีวิวไปแล้วเนาะตรงนี้ อันนี้ก็ไม่มีอะไร อืม น่าจะมีอะไรแล้วนะครับ เอ้ยมีดิ ตู้โกลยอนเนาะ ไม่ใช่โกลยอน เอิ่มสองเนี่ย สองที่มันติดไฟอยู่อะ
น้อย
ไม่ใช่ไม่ใช่ซองไฟนะ
กี่โมงแล้วเนี่ย
ซองเนี่ย
เจ็ดโมง
มันก็กลับมาขายแล้วนะครับ แล้วในตู้สุ่มนี่มีบัตรสร้างห้องด้วยนะครับ
มาสองโมงสองโมงครึ่ง
บัตรสร้างห้องใครดวงดีก็ได้ไปเลยเนี่ย เดี๋ยวบัตรสร้างห้อง แล้วนี้ก็
เที่ยงลูก
ไม่มีอะไร อืม
My friends call me Hat-Trick.
เดี๋ยวไปใส่ท่าทางก่อน เออ ต้องไปใส่ท่าทางก่อน อันนี้ นี่สวัสดี มาใส่ตรงนี้เลย เออ
My friends call me Hat-Trick.
เอ้า หายไปไหนวะ อันนี้ขอใส่ก่อน อันนี้ แล้วก็สวัสดี อ่า ถ้าสวัสดีตรงไหนวะ เออ ก็ถ้าสวัสดีนั่นแหละ ตรงนั้นนะ
My friends call me Hat-Trick.
เออ แต่ผมยังไม่ใส่ท่าสวัสดีแล้วกันเนาะ เพราะผมก็ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่หรอก แต่ก็ใช้ได้อยู่นะ เนี่ยครับ อันนี้ก็จะสามารถล็อกอินก็ได้รับห้านะครับ อันนี้เนาะ อันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็ขอบคุณที่รับชมนะครับ
My friends call me Hat-Trick.
ขอบคุณครับ